นี่จะรออะไรอยู่ไปกดไลค์เร็ว สวัสดีครับ ผมแผ่นดินวันนี้ก็จะมาสอนเสกไอเทมที่เรากำหนดเองในเกม Minecraft กันนะ ซึ่งอุปกรณ์ที่ต้องใช้คือ 2 อย่างหลักเลย ก็คือให้ใช้ Command Block แล้วก็ใช้ Structure Block แค่นี้เลย หาไอเทมที่กำหนดเอง ซึ่งไอเทมที่กำหนดเองผมจะใช้เป็นโล่ Enchant แล้วกันนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมใช้ก็คือ Shulker Box ที่ใส่ของ โอเคครับ ตอนนี้ผมได้โล่ Enchant กับ Shulker Box ที่ใส่ของแล้วนะ ซึ่งเราจะใช้คำสั่งปกติเพื่อเสกไม่ได้ วิธีก็คือใช้ Structure Block นะ แล้วก็ปรับให้ต่ำสุด Y แนะนำให้ปรับเป็น Y 1แล้วทั้งหมดนี้ให้ปรับเป็น1หมดเลย แล้วก็ปรับเป็นนะโอเค ทีนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเราอยากจะเอาไอเทมอะไร ก็โยนไปบน structure แต่ก่อนอื่นขอตั้งชื่อก่อนหวังว่าจะได้นะ เอาปุ่ม อยู่ดีเดี๋ยว ก็โยนไอเทมเข้าไป โอเค อันนี้ผมบันทึกแล้วนะ ต่อไปอันนี้ ให้โยนไอเทมเข้าไปด้านบนนะ ให้อยู่ในช่องนะ แล้วก็ อันนี้ผมจะตั้งชื่อ อะไรก็ได้ โอเค ทีนี้ก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปก็หาพื้นที่ command block มันน่าจะใช้แค่2อันแหละ อีกอันนึงให้ปรับเป็น change แล้วก็ปรับเป็น condition นะผมจะต้องจำชื่อ structure ก่อนนะ ถ้าจำผิดมันจะมีปัญหาผมจะพิมพ์ไปในช่องแชทก่อนนะ ก็ตามด้วยพิกัด อะไรก็ได้ โอเค นี่แสดงว่าถูกต้องแล้วนะ แต่ก่อนอื่นขอ copy command ก่อน แล้วก็คำสั่งต่อไปอันนี้ปรับเป็น always active นะ แล้วก็ใช้คำสั่งเหมือนผมนะ tp at e แล้วก็ type เท่ากับ item แล้วก็ให้ใส่ c เท่ากับ อันนี้คือจำนวน stack นะ ถ้า1 stack ก็ใส่1ถ้า2 stack ก็ใส่2แต่ถ้าเป็นไอเทมที่มีแค่ชิ้นเดียว หมายถึงทำกันได้ชิ้นเดียวนะก็ต้องใส่ตามจำนวนชิ้นที่เราสร้างไว้ แล้วก็ตามอันนี้เสร็จแล้วให้ใส่คำว่า @p โอเคแล้วงั้นผมจะลองไป survival ดูนะ เฮ้ย โอเคคำตอบก็คือได้นะ แต่ว่า เราจะต้องระบุพิกัดให้ชัดเจนถ้าไม่งั้นมันจะมีปัญหา เราห้ามใส่ตัวหนอน3ตัวเด็ดขาดนะ ซึ่งพิกัดก็ พิกัดต้อง ขอระบุพิกัดก่อน โอเค ไม่ใช่ ใส่คอมมานด์ แล้วก็ตามด้วยพิกัด เห็นไหม เห็นไหมมันเสกแล้วปุ๊บมันก็จะมีของทันที ขออีกคอมมานด์หนึ่งขอคอมมานด์สุดท้าย ให้ใส่เป็น s หรือเปล่าถ้าจำชื่อไม่ผิด แล้วก็ตามด้วยพิกัด ถ้าผมเสกกดปุ๊บ ผมก็จะได้โล่ที่ enchant เลย ซึ่ง โอเคครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์ด้วยไปก่อนละบาย